เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติ เชตวเนอนาถปินทิกาตอาระเมตตระโขภควาภิกขุอามันเตติภิกขโวติ พระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัตโสสุงภควาเอตทโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวตาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสเพ สังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปาตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติตาเพ สังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติ ปาตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอทุขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติ ปาตเปติวิวารติวิภาชติอุตาเนกโรติตาเพธัมมาอนัตตาติอิตมาโวจา ภะคะวะอัตตมนาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ สัพเพสังขาราอนิจจติ ยถาปัญญายาปัตติอัฏฐาเนพินทาติโทเขเอตมะโควิตุติยาสเพสังขารา ทุกขาติยถาปัญญายาปัตติอัฏฐาเนพินทาติโทเขเอตมะโควิตุติยาสเพธัมมา อนัตตาติยถาปัญญายาปัตติอัฏฐาเนพินทติโทเขเอตมะโควิตุติยา อาปกาเตมนุเสตุเยชนะปารกามิโนอาทายังอิตราปชาติระเมวานุทาวติ เยจะโคตัมมทาคาเตธัมเมธัมมานุวัตติโนเตชนะปรเมตันติมาจุไทยัง สุทุตตรังกันหังธัมมังวิปังอายะตุกังภาเวตปันติโตโอกา อโนกมาคัมมวิเวเจยะถทุรมังตตราภิรติเมชัยยะเหตวากาเยอภินจโน ปริเยธาปยะอาตานังจิตตกะเลเสหิปันติโตเอวัง เยตังสัมโพธิยังเคตุสัมมาจิตังสุภาวิตังอาทานะ ปฏินิตาเคอนุปาทายะเยรตา ขีนาสวาชุติมันโตเตโลเจปรินิพุตา ติ หันธรรมยังอติตปัจเวคณปะทังพนามาเต อาจมายาปัจเวคิตวายังคีวรังปริพุตังตังยาวาเทวาสีตตาปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาดังสมากสาวตาตปาติริงตปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวะหิริโกปินาปฏิชาตนัตถัง อาชมายาปัจเวคิตวายโยปินดาปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายะนามาทายะนามันดานายะนาวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัตตกายตาทิติยายาปนายะวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุขังหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามีนาวันจะเวทนังนาอุปเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนาวัจตาจะภาสุวิหารโรจติ อาชมายาปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสีตาตาปฏิฆาตายาอุณหาสาปฏิฆาตายาดังสมากสวาตาตปฏิริงตปะสัมภาตานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวะอุตุปริตยาวิโนทนังปฏิสัลลานารามัทธัง หาชมายาปัจเวคิตวายโยคีลานาปัจจยาเพสัชปริคาโรปริพุตโต โสยาวาเทวะอุปานานังวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัจจาปรมาตายาติ หันธรรมยังอุทิตนาทิฐานคตายโยพนามาเต อิเมนาปุญญากเมนะอุปัจจยาคุนุตตราอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยตากาปิยามะมังสุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมามาราชาอินทาจาโลกปาลาจาเทวตายามโมมิตามานุสาจามาจาตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเตนตุเกปังปาเปทโวมาตังอิมินาปุญญากเมนะอิมินาอุทิเตนะจาขีปาหังสุลเปเจวะตนุปทานะเฉทนังเยตันตาเนหินาธรรมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายถาชาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสัลเลโคริยัมหินามาราลาพันตุโนกาสังกาตุนจาริเยสุเม พุทธติปวโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจัตังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตามานุภาเวนะมาโรกาสังลาพันตุมา นะมองนอนมา ติดเสา อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ปราศจากเวรภัย อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรค และอันตรายทั้งปวง อานีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปาติกะจงมารับกุศลผลบุญให้ท่วนทั่วทุกตัวทุกตนสัตว์เถิด ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความเจ็บชราเป็นธรรมดา เราจะไม่ล่วงพ้นความเจ็บชราไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะไม่ล่วงพ้นเจ็บความเจ็บไข้ไปได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ อิทังเม ญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งพระราชาพระราชินีพระราชโอรสพระราชธิดาคณะรัฐบาลทหารตำรวจและสาธุชนทั้งหลายที่ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่นางพระธรณีพระเพิงพระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนากุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญให้แล้วในวันนี้ขอจงได้รับทุกตนทุกคนเทอญ ขอกุศลผลบุญที่ทำนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมา ทั้งทวยเทพเทวาและอารักษ์ จงประจักษ์แจ้งในบุญกุศลของฉัน ขอคนที่ได้รับประสบสุขทุกคืนวันขอให้ท่านจงมีสุขทุกเมื่อเทอญ กาสวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ